ไม่พี่ผมไม่เป็นจริงๆนะทุกคน มันเป็นการรวมพลที่ผมก็ ทางแล้ว อะไรฝั่งนี้ก่อนหนึ่งสองสามโอเคฝั่งนี้ต่อหนึ่งสองเร็วไป พอแล้วเหลืออยู่ เรื่องค่ารวมค่ารถไฟมากี่บาทเนี่ย พอแล้ว อย่างเงียบกันสิคุยกันได้ครับ เขา อ่ะให้ผมคุยหรือผมถ่ายรูปก่อนดี ทำไม่เป็นจริงๆ ขอโทษพี่ๆด้วยนะครับขอโทษพี่ๆนะครับใช้เวลา20 นาทีนะครับขออภัยด้วยนะครับ นะครับ ไม่ได้ เพลงนี้
ไปดิวมาแล้ว
อ๋อกำลังจะมี ไม่รู้ว่าไหน อ๋อเขาเป็น ไออันนี้เหรอ โดดงานมาเลยเหรอแล้วทำไมโดดงานมา